สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ14 ปีมีครั้งนะครับ สำหรับมาฆบูชาและวาเลนไทน์ มาฆบูชาและวาเลนไทน์ตรงกันเป็นวันเดียว14 กุมภาพันธ์ ผมจำได้ว่า ปี 2544 ก็ตรงกันเหมือนกัน แล้วผ่านมา 14 ปีก็เพิ่งมีวันนี้แหละครับเป็นวันพิเศษอย่างยิ่งเหมือน จะบอกนัยยะว่าชัยชนะเป็นของประชาชนแน่ๆครับ ผมจะอ่านบทกวีสัก7 บทครับ7 เรื่อง บทแรกคือมาฆบูชาวาเลนไทน์ วันมาฆบูชาพระปาติโมกข์ ให้รู้โลก รู้พิทักษ์ ธรรมรักษา ยุคสมัย ใหม่เวียนเปลี่ยนวันมา เป็นมาฆบูชาวาเลนไทน์ ตะวันตก วกผันตะวันออก ร่วมกันบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ มนุษยชาติต้องอยู่รอดและปลอดภัย จะต้องใช้ธรรมสำคัญ2 วันนี้ 1ต้องรักตัวเองเร่งใส่ใจ คือละความชั่วได้ในทุกที่ กับพึงเร่งกระทำคุณความดี พร้อมกับมีจิตวิมุตติ พิสุทธิ์งาม 2จะต้องรู้จักรักผู้อื่น ผู้ขมขื่นทุกข์ยากอันหลากหลาม ผู้สร้างสรรค์ฟันฝ่าพยายาม ผู้มีความทุกข์สุขทุกทุกคน คือมาฆบูชา วาเลนไทน์ บันดาลสุขได้ในทุกหน บรรลุความรื่นรมเป็นสากล บันดลชนทุกหมู่เหล่าเข้าใจกัน รักตัวเองและรู้จักรักผู้อื่น รักตัวเองและรู้จักรักผู้อื่น ร่วมจุดยืนร่วมทางร่วมสร้างสรรค์ ร่วมเข้าใจใจความที่สำคัญ จะกี่วันกี่วันก็วันเดียวคือวันแห่งชัยชนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ควรจะเป็นวันบุญ แต่ไม่น่าเชื่อเมื่อเย็นผมข้ามสะพานหัวช้างมา ผ่านบาปพอดีก็เลยบันดาลใจนั่งเขียนกลอนเสร็จเมื่อกี้เนี่ยครับ มาฆบูชาใช่ไหมครับนี่ผมชื่อมาระบูเชียด มาระคือมารนะฮะ เรามีโอวาทปาติโมกข์อันนี้เป็นโอวาทอุบาทมาร โอวาทอุบาทมาร เจ้าจอมมารบงการนำ ก่อกรรมระยำยำให้ทำชั่วทุกกรณี ระเบิดบาปกระสุนบ้าเขาเข็นฆ่าเข้าราวี ห้ามทำทุกความดี ให้ทำจิตอำมหิตมหัน วันวาเลนไทน์เลือด ระอุเดือดระเบิดตะวัน แบกโล่แห่งโมหันกระบอกปืนกระบองมาร เอาบาปมาอาบบุญ สถุนถอยอันสาทาน สารพัดพวกรัฐพานแต่ล้วนอัปมงคล พื้นที่ประเทศไทย พื้นที่ประเทศไทยต้องเป็นของประชาชน เถื่อนถอยอันทุรพลต้องร่วมไล่มันออกไป ต้องร่วมไล่มันออกไป ท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุบอกว่า เมื่อไม่มีศีลธรรมเป็นพื้นฐาน ระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละเป็นระบบที่เลวร้ายที่สุด ถ้าไม่มีศีลธรรมเป็นพื้นฐานระบบประชาธิปไตยจะเป็นระบบที่เลวร้ายที่สุด เพราะมันเอาประชาธิปไตยเป็นข้ออ้างมาฆ่ากัน สู้ เพื่อความเป็นธรรม ความถูกต้อง ประโยชน์ของประชาชน คนส่วนใหญ่ นี่คือความชอบธรรมพึงจำไว้ เป็นเป้าหมายแห่งชัยที่แท้จริง และเป็นเป้าหมายประชาธิปไตย ประโยชน์คนส่วนใหญ่สำคัญยิ่ง ไม่ใช่ใช้พวกมากมาอ้างอิงเพื่อช่วงชิงเป้าหมายเฉพาะตน หลักการความเป็นธรรมความถูกต้อง คือครรลองศีลธรรมในทุกหน จะต้องเป็นพื้นฐานบันดาลดล ประโยชน์แห่งมหาชนทั้งแผ่นดิน หากไร้ซึ่งศีลธรรมเป็นพื้นฐาน ทุกระบอบก็สาทานกันทั้งสิ้น ทุกกฎทุกกติกาก็ราคิน เพราะไปสร้างมลทินแก่ศีลธรรม สู้เพื่อความเป็นธรรมความถูกต้อง มีแสงส่องเรืองไรที่ปลายถ้ำสะบัดชัยไตรรงค์ธงธรรมนำ กวาดล้างความสาริยำให้ย่อยยับ วันนี้วันมงคลไม่ควรจะมีอัปมงคลเกิดขึ้นนะครับ แต่ เรากำลังสู้กับเสือจนตรอก เสือจนตรอก ก็ยังไม่ร้ายเท่ากับไอ้คนที่มันขี่อยู่หลังเสือครับ สู้กับเสือจนตรอกต้องออกเหงื่อ สู้กับเสือจนตรอกต้องออกเหงื่อ เสือก็สู้อย่างเสือประสาสัตว์ ออกลายเสือลายสางเข้าง้างงัด สารพัดที่จะสู้อย่างสุดฤทธิ์ ที่ยึดกุมทฤษฎีแบบกลไก ก็จะใช้หลักการประกาศสิทธิ์ ตามแบบเบื้องเครื่องจักรของนักคิดพวกเครื่องจักรนักคิด เครื่องจักรนักคิดพวกนักวิชามารครับไม่ใช่นักวิชาการ ตามแบบเบื้องเครื่องจักรของนักคิด ไม่รู้ผิด รู้ถูกที่เป็นธรรม เอาตรรกะอคติเป็นที่ตั้ง เอาเกลียดชังเป็นมาตรวัดสูงต่ำไม่มองเห็นชั่วช้าสารยำที่ก่อกรรมตำตาและตำใจ ไม่รู้สึกรู้สมกับสามานที่มอมเมาชาวบ้านเนิ่นนานไฉน ยังยึดกลุ่มทฤษฎีแบบกลไกแท้ก็คือรับใช้เผด็จการรับใช้เผด็จการ สู้กับเสือจนตรอกต้องออกเหงื่อ สู้กับคนขี่เสือยิ่งเหงื่อซ่าน ประวัติศาสตร์หน้าใหม่จดใจจาน นี่คืองานสร้างไทยเป็นไทยจริง ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชบอกว่าทุกข์ ของชาวนาเป็นทุกข์ของแผ่นดิน เพราะชาวนาเป็นผู้ที่ปลูกข้าวให้เรากิน ข้าวเรานับถือเป็นแม่คือแม่โพสพ ฉะนั้นทุกข์ของชาวนาก็คือทุกข์ของแม่ด้วย บทนี้ชื่อทุกข์ของแม่ ทุกข์ของแม่คือทุกข์ของแผ่นดิน ไม่มีน้ำตารินให้ใครเห็น แต่วันนี้มีน้ำตารินแล้ว ไม่มีคำร้องทุกข์ที่ลำเค็ญ ไม่มีเป็นไม่มีตายแต่คล้ายกัน ทุกข์ของแม่คือทุกข์ของแผ่นดิน เป็นทุกข์ท่วมธรณินกันแสงสัน เป็นทุกข์แต่อดีตดึกดำบรรดันทุรังถึงปัจจุบันอนาคต ทุกข์ของแม่คือทุกข์ของแผ่นดิน ไม่รู้สิ้นรู้สุดที่กำสด เกินจะนับกับกันที่รันทด มันปรากฏเหมือนไม่มีปรากฏการณ์ ทุกข์ของแม่ คือทุกข์ของแผ่นดิน คนทำมาหากินสร้างถิ่นฐาน คือคนสร้างคนทำอันทนทานเลี้ยงปากท้องลูกหลาน ตลอดมา ทุกข์ของแม่ คือทุกข์ของแผ่นดิน อันท่วมบ่าชาชินทั้งสองบ่า แบกรับทั้งโลกันจดชั้นฟ้า จนเห็นเป็นธรรมดา ที่ทุกทน ทุกข์ของแม่ คือทุกข์ของแผ่นดิน ทุกข์อันเป็นอาจินอยู่ทุกหน อยู่ทุกแห่งที่คนกดขี่คน แม่คือชนชั้นล่างโดยแน่แท้ ทุกข์ของแม่คือทุกข์ของแผ่นดิน เป็นริ้วรอยเป็นมลทินเป็นบาดแผล เป็นประกาศเป็นประจานไม่ผันแปรทุกข์ของแม่คือทุกข์ของแผ่นดิน นอกจาก ระบอบการเมืองและการเลือกตั้งที่จะต้องปฏิรูป ผมเปรียบเทียบว่า เราต้องปฏิรูปก่อน ที่จะเลือกตั้ง เปรียบเหมือนกับเครื่องกรองน้ำครับ เครื่องกรองน้ำมันมี เวลาที่หมดอายุ เราต้องเปลี่ยนไส้กรองใหม่ การเลือกตั้งของเราระบบการเมืองของเรา เป็นระบบที่ชำรุดแล้วหมดอายุแล้วต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วถึงขนาดต้องเปลี่ยนเครื่องกรองใหม่ด้วยซ้ำไปเพราะมิฉะนั้นแล้วกรองเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะได้น้ำเน่าด้วยซ้ำไป ดังเกิดนักการเมืองเน่ามาจากเครื่องกรองเน่าอันนี้แหละ จนเกิดสภาเน่าจนเกิดรัฐบาลเน่านโยบายข้าวพังโกดังเน่าก็เกิดจากเครื่องกรองน้ำที่มันหมดอายุนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิรูปก่อน หนึ่ง จะต้องปฏิรูประบบสภา ขจัดพวกเห็บราโหงหาเหว ขจัดพรรคปลักปลิงเหล่าลิงเลวเลือกตั้งอุ้มติดเอวต้องออกไป สองจะต้องปฏิรูประบบสื่อ พวกถูกเซ้งถูกซื้อดื้อตาใส สื่อปิดหูปิดตาประชาไทย สื่อมายาสาไถใส่ยาพิษ สามระบบตาช่างตั้งตาชน ระบบตาช่างตั้งตาชนกระบวนการยุติธรรมครับ ตั้งอยู่บนเปลือกกล้วยกระบวยบิด ทั้งต้นน้ำกลางน้ำคำรณฤทธิ์วิปริตวิกฤตยุติธรรมมา สี่สำคัญสมควรต้องทวนทบ ปฏิรูประบบการศึกษา ให้รักเรียนเขียนอ่านรักปัญญา ไม่เป็นเต่าปูปลาบ้ากระดอง ห้าจะต้องปฏิรูปประเทศไทยห้าจะต้องปฏิรูปประเทศไทย ยกเครื่องใหม่ขับใหม่ใส่เกียร์คล่อง อย่าให้พวกเปรตปลิงลิงลำพอง ได้อำนาจปกครองอีกต่อไป อย่าให้พวกเปรตปลิงลิงลำพองได้อำนาจปกครองอีกต่อไป ผู้รู้บอกว่าการศึกษานั้นแพง การศึกษานั้นแพง แต่ความไม่รู้แพงกว่าครับ การยึดพื้นที่ของเรา จะ มีค่า เสียหายมากมายมหาศาลปานใดก็ไม่เท่ากับปล่อยให้ทรราชครองเมืองแม้จนวันเดียวครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเลยเพราะเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงเรามีแต่นกหวีดเป็นอาวุธใช่ไหมครับ บทสุดท้าย นกหวีดปฏิวัติ นกหวีดเป็นอาวุธนกหวีดเป็นอาวุธ นกหวีดฉุดกระชากมาร เป่านกหวีดเลยครับ นกหวีดฉุดกระชากมาร นกหวีดกรีดวิญญาณ คือนกหวีดประชาชน หวีดเสียงประสานร้องสถานก้องทั้งมณฑล ประกาศกล้าแก่สากลว่าไม่เอาว่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอารัฐที่ชั่วช้า ไม่เอารัฐที่ชั่วช้าไม่เอาหมาที่หอนเห่า ไม่เอานักการเมืองเน่า ไม่เอาปูกระดองแดง ไม่เอาโจรที่ปล้นชาติไม่เอาอุบาทตะบันตะแบง หวีดเสียงให้สุดแรงว่าออกไปเฮ้ยออกไป นกหวีดปฏิวัติ นกหวีดปฏิวัติจะตัดสินความเป็นไทย หวีดเสียงประกาศชัยแห่งมวลมหาประชาชน ต่อไปว่าพร้อมๆกันตามผมนะครับธีรวัฒน์ อย่าใช้มือประนมนิ่งก้มหน้า อย่าใช้มือปิดตาเมื่อถูกย่ำ อย่าใช้มือแบกขอความเป็นธรรม แต่จงกำมือกล้าประกาศชัย จงกำมือกล้าประกาศชัย ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์ เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ค่ะ และทีมงานนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เรา